มาครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คู่นี้เป็น เหลี่ยมข้ามหัวนะครับเนี่ยครับฝั่งนี้เป็นค่าย CEO นะครับ พี่แว่นกับพี่โน้ตนะครับฝั่งโน้ตเป็น โปเมกับเฮียเล็กคาแคร์นะครับ พี่เสือแว่นแลกข้ามหัวแปรกับเฮียเล็กนะครับ5-5นะครับ เฮียเล็กเสิร์ฟไปไหนแลกเสิร์ฟแลกข้ามโอ้โห ออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ สกอร์ยังอยู่ที่5-5อยู่นะครับ5-5ครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามเสิร์ฟไป เฮียเล็กเปิด โปเมยกขึ้นมาเฮียเล็กทำไงครับตีโอ้โหกับติดเกี่ยวครับ เนี่ยครับพี่แว่นบอกว่าไม่ นะครับ เดี๋ยวพี่แว่นเกี่ยวเองครับเนี่ยครับ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ5-5ครับ เฮียเล็กเสิร์ฟมาพี่แว่นเปิด พี่นกยกขึ้นไปยกสวยครับเอ้าติดเกี่ยวเฮียเล็กครับ โอ้โหครับ โอ้โห เนี่ยครับโอ้โหฝั่งนี้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งฝั่งนู้นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับโปเมกับเฮียเล็กนะครับ6-5นะครับ ยังเป็นช่วงกลางเกมอยู่นะครับ
ไปท่อไหม
6-5ครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟมาครับพี่แว่นเปิด พี่โน้ตยกขึ้นไป พี่แว่นตีติดเกี่ยวครับยกขึ้นมายกล้นหรือเปล่าครับโอ้ยกล้นครับ ยกขึ้นไปพี่แว่นหยอดไม่ข้ามครับโอ้โหครับ
ช่วยเราจะว่า
เนี่ยครับแทนครับเนี่ยครับ
ตายกนี้นะป้านะ
เนี่ยครับ
ดีแล้วน้องยกดีแล้วนะยกดีแล้ว เรากะบล็อกไงมันเลยต่ำ ยกมือคิดว่าพี่เป็นอะไรตุ้ยจะไปเก่งอะไรนักหนา
ป๋าโทษนะครับ 7-5ครับเสิร์ฟมาครับเพียนเปิดครับ ยกขึ้นไป ตีติดเกี่ยวเฮียเล็กครับโบเมยกขึ้นมาเฮียเล็กทำไงครับเอ้าติดเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นไป พี่แว่นเอ้าแปด โบเมยังอยู่ครับยกขึ้นไปโอ้หล้นครับ ติดเกี่ยวเอ้ายังอยู่โอ้โหแต่ก็เสียครับเนี่ยครับ โอ้เดือดนะครับคู่นี้ครับ50อัพนะครับได้ข้ามหัวแปรครับเนี่ยครับ พี่เสือแว่นนะครับ5-7ครับตามหลังอยู่2แต้มครับเสิร์ฟไปครับเฮียเล็กเปิด เฮียเมย์ยกขึ้นไป โอ้ติดส้นโอ้ไปไหนครับโอ้โหนู่นครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับคู่นี้เป็นคู่ในรายการคู่สุดท้ายนะครับ สนามรามอินทรา40นะครับ
เฮ้ยมีแต่คนให้กำลังใจ
เอาไหม รอบสองแต้มแล้วนะเปลี่ยน
สองแต้ม
ใจไหม
7-5ครับโอ้โหเสิร์ฟออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ
พี่เสียม
ใช่
แล้วน้องมันดีแล้ว
ไม่
คู่ไหนมีทั้งหมดคู่เอาไม่มันจบแล้วแต่ว่ามี ต่อ รอบนอกแล้วคู่นึงไปต่อรอบนอกคู่ต่อ
5-7ครับ แว่นเฮียเล็กเปิดครับโอเมยกขึ้นมาเฮียเล็กโอ้โหตีดีมากๆครับเฮียเล็กเนี่ยครับ ตีหัวดีมากๆนะครับสำหรับเฮียเล็กนะครับ
โน้ตคุณดูก่อนพี่ต้องมั่นใจลูกน้องพี่ดิโน้ตมั่นใจโน้ต
สวัสดีพี่สอนดามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่สอนดามครับเสิร์ฟมาเปิดหัวยกขึ้นไปพี่แว่นตีติดส้นเฮียเล็กครับยกขึ้นมาเฮียเล็กตีติดเกี่ยวพี่แว่นครับยกขึ้นไป โอ้โหแต่ก็ออกลูกนี้ครับชัดเจนนะครับลูกนี้ครับ กรรมการขานออกนะครับโอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับ ทิ้งห่างเป็น3ช่วงตัวแล้วนะครับ8-5ครับ เฮียเล็กเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางโอ้โห เนี่ยไม่มีใครเอานะครับเนี่ยครับ โอ้โหทิ้งห่างไป4แต้มนะครับ9-5แล้วครับเนี่ยครับ
เราก็เล่นเหมือนไอ้ตุ้ยดีแต่ก็เข้าตัวเราแล้วเราไปยืนทำไม
คิดว่าเป็นพี่หน่อยแล้วกันคิดว่าเป็นพี่หน่อย ก็เป็น9-5นะคะ
9-5ครับเฮียเล็กเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟยอดครับ พี่โน้ตยังอยู่ครับยกขึ้นไปพี่แว่นทำไงครับตีโอ้โหนี่ครับ ยังล็อกไม่ได้ครับเนี่ยครับ
ทำไมเราไปยืนอยู่ตรงโน้น เรายืนในโน้นไอ้ตุ้ยเลย
ทุกอย่างนี้ต้องเทียบกับตุ้ย
5-9ครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟตัดยอดครับเฮียเล็กเปิด โปเมยกขึ้นมาเฮียเล็กตีโอ้โห ไม่อยู่ยังไม่อยู่นะครับ ถือว่าตีดีนะครับเฮียเล็กตีหัวดีมากๆนะครับ9-5ครับ เสิร์ฟมาครับ พี่แว่นเปิดครับโน้ตยกขึ้นไป โอ้โหยังไม่อยู่ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับยังล็อกไม่ได้นะครับสำหรับ พี่แว่นครับ พี่โน้ตนะครับ ทีมงาน CEO นะครับฝั่งนี้ครับ5-9ครับเสิร์ฟไปครับผมมีเปิดหัวครับโยกขึ้นมาเฮียเล็กทำไงโอ้โหตะกร้อล้นครับลูกนี้ครับ
อะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยิน
9-5ครับ เสิร์ฟโป่งมาครับ พี่แว่นเปิด พี่โน้ตยกขึ้นไป ตีโอ้โหครับ <laughs> 5-9ครับเสิร์ฟไปเฮียเล็กเปิดโปเมยกขึ้นไปครับ ยอดครับติดเกี่ยว โอ้โหครับเนี่ยครับ
นี่แหละมึงต้องพูดอย่างนี้เข้าใจไหมมึงต้องพูดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ มึงต้องพูดไม่ใช่มึงเงียบ ได้เหรอ
9-5ครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหครับเนี่ยครับกดดันลูกน้องกดดันทีมงานนะครับพี่แว่นครับ แตกไปเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหครับ10-5แล้วนะครับโอ้โหเดือดครับคู่นี้ครับเนี่ยครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราต้องแลกข้างนะ
ได้ข้างเลยหลังเท้าเหรอ
ก็ข้างหมดเลยแหละแลกข้างไม่เสิร์ฟ
สู้ใครแล้วคะ
นกก็สู้นก
10-5ครับเสิร์ฟยอดครับเวียนเปิด ยกขึ้นไป พี่แว่นติดเกี่ยวโอ้โหยังไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ5-10ครับ พี่แว่นเสิร์ฟโป่งไปครับเฮียเล็กเปิด ยกขึ้นมาเฮียเล็กตีติด โอ้โหยังไม่อยู่ครับเนี่ย10-5ครับเสิร์ฟมาครับ โนดเปิดยกขึ้นไปเวียน โอ้โหติดเกี่ยวโปเมครับยกขึ้นมาเฮียเล็กทำไมครับตีโอ้โหยังเอาไม่อยู่ครับเนี่ยครับ11-5นะครับ นะครับ11-5ครับ11-5เสิร์ฟมาครับเพียนเปิด โยกขึ้นไปครับเพียน ติดเกี่ยวโปเมครับโยกขึ้นไปเฮียเล็กหยอดครับ เอียโอ้โหครับ12-5ครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับโอ้โหครับ แต้มเดียวเกมครับ12-5ครับจะเกมหรือเปล่าเสิร์ฟมาครับ โน้ตยังอยู่ครับยกขึ้นไปยกสวยครับ ตีหัวติดเกี่ยวครับเนี่ยเล็กไปนู่นนะขึ้นหลังคานู่นนะครับนู่นครับโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
พี่แว่นเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไป
เบียร์ขวดนี้เป็น3 ชั่วโมงเลยนะคะยังไม่หมดเลยนะคะ
5-12ครับเสิร์ฟไปครับเฮียเล็กเปิดหัวครับโปเมยกขึ้นมาครับโอ้โหครับเนี่ยครับ
มีมันรองเขาอยู่แล้วอะไรจะกลัวอยู่
<laughs>
เกมในเกมครับ 12-5 ครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับเสือโปงมาครับเวียนเปิดหัวครับ พี่โน้ตยกขึ้นใบห่างครับ ติดเกี่ยวครับยกขึ้นมาจะเกมไม่เก่าติดโอ้โหครับ เป็นตะกร้อเกมนะครับ เป็น
ไม่น่ามั่นใจเลยโน้ตซ้อมดีเหลือเกิน
โบเมนะครับโบเมกับเฮียเล็กคาแคร์ชนะไป 13-5 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ